สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวรหัส ROV เป็น ไอ ดี ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ กับรหัสที่มีทั้ง Violet Anime Tail Anime Mythical Skin ไม่ว่าจะเป็น Tel'Annas ทั้ง Rating Mist และ Silver Wing ที่เป็นร่างหุ่นยนต์มีหมด แค่เฉพาะ สี่ สกินนี้ที่ผมพูดถึงนะครับ เงินหมื่นบาทก็เผลอๆอาจจะไม่พอแล้วด้วย ยังมี Miracle Limited และสกินรวมถึง สี่ร้อย กว่าตัวฮีโร่ และในส่วนของ rune ก็ครบทั้งเกม ROV บอกเลยว่านี่คือหนึ่งใน ไอ ดี ที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่มีงบ หนึ่งหมื่น ต้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่สนใจดูคลิปนี้ให้จบได้เลยครับ เริ่มที่ข้อมูลเบื้องต้น ไอ ดี นี้ฮีโร่ หนึ่งร้อยสิบห้า ตัว สกิน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด สกิน ปัจจุบันก็สถิติประมาณนี้เคยไปสูงสุด Supreme Conqueror กรอบโปรไฟล์เรืองแสงก็คือกรอบที่ใส่อยู่ณตอนนี้ด้วยนะครับ เป็นกรอบหุ่นยนต์กรอบอวกาศนะครับ ทีนี้ไปดูกันต่อที่สถิติฮีโร่แต่ละตัวกันครับ ก็จะมีแถวที่หนึ่งตามนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทั้งหมดคร่าวๆประมาณนี้ใครดูไม่ทัน stop ครับ สกอร์แข่งขันในโหมดจัดอันดับตามนี้ ซีซั่นทั้งหมดตามนี้ทุกโหมดรวมกันตามนี้ Carano Chase เคยเล่นไว้เล็กน้อยตามนี้ครับ ภาพรวมในการเล่นแต่ละโหมดในด้านของอัตราชนะและจำนวน win rate ก็ตามนี้เลย สกอร์ผู้เล่น หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ฉายาสมรภูมิติดระดับจังหวัด เจ็ด ตัวละครดังต่อไปนี้เลยครับ และแชมเปี้ยนชิพไม่เคยเล่นไว้ความสัมพันธ์ไม่มีครับ นี่คือข้อมูลทั้งหมดของ ไอ ดี นี้ในด้านของข้อมูลเบื้องต้น ไปดูกันต่อที่ฮีโร่และสกินอย่างละเอียด เริ่มที่ฮีโร่ครบทุกตัว เหรียญในเกมเหลืออีก สามแสนแปดหมื่น เหรียญ เพียงพอที่จะซื้อฮีโร่ในอนาคตได้อีกเป็น สิบ สิบ ตัว เพราะฉะนั้น ไอ ดี นี้แทบจะพูดได้เลยว่าจะเป็น ไอ ดี ที่มีฮีโร่ครบไปยันเกมปิดเลยครับ ถัดมาคือสกิน ไอ ดี นี้มีด้วยกันทั้งสิ้นถึง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด สกิน เราจะพาคุณผู้ชมไล่ตั้งแต่ตัวแรกไปจนถึงตัวสุดท้ายเลยนะครับของ ไอ ดี นี้ว่ามีสกินอะไรบ้าง เดี๋ยวเริ่มกันที่ตัวแรกจะเป็นในส่วนของสกิน Valor Pass ของ L'Oreal Winter Party จะเลื่อนไปเรื่อยๆ ดูกันเลยครับ ใครดูไม่ทัน stop ได้เลยครับ จะเป็นสกิน Legend เยอะมากๆ Evo Narcos ภาพกระพริบเลยนะครับ เวล ห้า Evo Butterfly เวล สอง สกินในตระกูล Heroic ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับ แล้วก็มีสกินในตระกูล Valor Pass ด้วยนะครับ รวมถึง Evo Wukong Food Monkey เนี่ย เวล สอง เลย ถัดมาเป็นสกินในตระกูล Epic นะครับ ก็เป็นสกินที่พิเศษขึ้นมาจาก Heroic หน่อย แล้วก็มี skin ในตระกูล Valor Pass และ Legend บางส่วนมาแสดงผลด้านล่างก็จะมีตามนี้เลย พวก skin rare skin จาก Valor Pass skin จากร้านค้าพเนจร หรือกิจกรรมต่างๆ ในอดีตก็ล้วนแล้วแต่มาในราคาที่แพงทั้งนั้นนะครับ แล้วก็มีในส่วน skin Miracle ทูเรน Downing Fire skin ตำนานของทูเรนที่มีขายแค่บางช่วงเวลาเท่านั้น Ultimate skin ก็มีเยอะมากๆ นับด้วยสายตานี่ก็หลายตัวแล้วนะครับ ประมาณ สิบ กว่าตัวเลย ทั้งคริซี่ไวโอวูคองยอลอเรียลเตี๋ยวเซียนเทวนาร์ไวเลตคาเฟนี่ลอเรียลเยอะมาก มีสงกรานต์ทูเรนโอมา เค เอฟ ซี Snow Festival ของโอมา อุลตร้าแมนของฟลอเรนติโน Supreme skin ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Supreme ของจินน่า แล้วก็มี Snow Festival ของวีล่า Legend ของซูเปอร์แมน skin Limited ของลาวิล Miracle skin ลาวิลและ skin อื่นๆ อีกมากมายในตระกูล Valor Pass ดาบพิฆาตอสูร Demon Slayer Limited L'Oreal Illumia Esteem L'Oreal Valentine skin อีชา Limited Earl นะครับรวมถึง skin Dimension Breaker ของ วาย โอ นะครับก็เรียกได้ว่า วาย โอ Anime นั่นแหละสำหรับ skin นี้เนี่ยในอดีตเนี่ยหมดกันไปประมาณ สี่พัน กว่าบาทเลยนะครับกว่าจะได้กันไม่มีการันตีด้วยครับกิจกรรมลูกกวาดแต่ก่อน ก็ถ้าซื้อไอดีนี้ไปได้ไปเลยครับ วาย โอ Anime มี Limited Kira Halloween skin ครบรอบ หนึ่ง ปี วาย โอ Limited วาย โอ ต่างๆ รวมถึง วาย โอ แต่งงาน Miracle Skin นะครับก็ได้ไปด้วย แล้วก็มี Snow Festival ของ Black Limited ของ Airi skin ตำนานต่างๆ ในตระกูล Limited ทั้งหมดจากเทศกาลจากกิจกรรมนะครับก็ซื้อไว้นะครับ skin ของ Batman มี สอง skin เลยนะครับ Supreme ของนาคอส Valentine skin ของเตี๋ยวเซียนฮาโลวีนของเตี๋ยวเซียนนะครับ Limited เรียวมะ skin ไทยไฮยาเตะ Valor Pass ไฮยาเตะ Limited อเลสเตอร์นะครับ Limited ไฮยาเตะ Moonlight Limited ไฮยาเตะ The Fatel Duo skin เทนซีซั่นสองก็มีนะครับ skin ครบรอบ สอง ปีของ Wiff skin ไทยเทวนา Limited ซูก้า Limited มาลอช Valentine skin ร็อกซี่ Limited ซาต้านะครับ Miracle skin นาตายา Burning Ember นี้หายากครับก็ได้ไปเลยในดีนี้ Esteem ลิเลียนาดาบพิฆาตอสูรอลิส skin ตำนาน Limited ทูเรนแอสเซนกาเอมิลี่และก็ skin ไทย skin Limited อารัมต่างๆ Supreme Seal Mythical skin ก็เรียกได้ว่าของเทวนัสเนี่ยจัดเต็มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเทลหุ่นยนต์ Silver Wing Mythical ตัวแรกของเกม RoV เทวนาสอนิเมะ skin ในตระกูล Dimension Breaker ตัวที่ สอง ไว้คู่กับ ไว โอ มีทั้งคู่ครับ skin Mythical ตัวที่ สาม ของเทวนาสก็จะเป็นในส่วนของ skin Rating Mist skin ตำนานใหม่ล่าสุดในตระกูล Mythical ของเทวนาสนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าคุณชอบเล่นเทวนาสสาม skin นี้ก็น่าจะเกือบเกือบหมื่นเผลอๆเกินก็ได้ไปเลย แล้วก็มี skin limited อื่นๆอีกมากมายสุดท้ายก็คือ skin ของ Ignis Lord of the Force เป็นไงครับ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด skin จุกๆนะฮะ ผมบอกเลยว่าแน่นมากๆ skin ตำนานที่มีในไอดีนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ skin รวมก็ตั้ง สี่ร้อย กว่าตัว ใครได้ไปก็คุ้มแน่นอนครับ ถัดมาครับแน่นอนครับว่า ไอ ดี ที่มีฮีโร่ครบ และเหรียญในเกมขนาดนี้เนี่ยไม่มีทางปล่อยให้ rune ขาดอยู่แล้ว rune เลเวล สาม ใน ไอ ดี ROV ตัวนี้ครบ สิบ ชิ้นทุกอันครับ ตันทั้งเกม ROV และชิ้นส่วน rune ในเกม ไอ ดี นี้ยังเหลืออีก เก้าแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญ หรือก็คือจะเกือบเกือบ หนึ่ง ล้านเหรียญ เพราะฉะนั้นจะเพียงพอให้ซื้อ rune ในอนาคตไปได้ยันเกมปิดเช่นกัน เรียกได้ว่าเป็น ไอ ดี ที่เพียบพร้อมทั้งในด้านของฮีโร่และในด้านของ rune นะครับ ส่วนปรับแต่งมีเอฟเฟกต์สังหาร หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบสี่ ชิ้น เอฟเฟกต์วาร์ป หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบสาม ชิ้นครับ เอฟเฟกต์วิ่งมี หก แปด สิบ สิบสอง สิบสอง ชิ้นครับ อีโมจิ เจ็ดสิบแปด อัน และพวกท่าเต้นกับชุดแต่งต่างๆ ผมจะไม่ได้พาคุณผู้ชมไปดูใน สอง ส่วนนี้นะครับ ก็ให้เป็นสิทธิของใครก็ตามที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไปเช็คด้วยตัวเองได้เลย ส่วนคลังของก็จะมีบรรดาบัตรเช่าฮีโร่ skin คัมภีร์ขั้นสูงคัมภีร์ทั่วไปจำนวนมาก เอฟเฟกต์ต่างๆที่เป็นแบบถาวรและแบบจำนวนวันพวกอีโมจิท่าวาร์ปท่าเดินท่าวิ่งต่างๆนะครับ ก็สามารถเข้ามากดรับกดจัดการได้ในคลังของได้เลย ผมสำรองไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็มีในส่วนของลูกแก้วในการเล่นลอตเตอรี่ สองร้อย กว่าเม็ดบัตรเปลี่ยนชื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ใบเลยนะครับ ใช้ในการเปลี่ยนจริงๆเนี่ยก็แค่ ห้า ใบเท่านั้น นั่นแปลว่าซื้อ ไอ ดี นี้ปุ๊บ คุณเปลี่ยนชื่อได้ทันที เป็น อ่า เรียกได้ว่าเกิน สิบ ครั้งแน่นอนก็เอาตรงนี้ไปเลย และก็ยังมีในส่วนของคริสตัลแดงให้คุณผู้ชมด้วยนะครับ ใน ไอ ดี นี้สูงถึง สาม เม็ด ให้คุณผู้ชมนำไปแลก skin ในระดับ Supreme หรือถ้าอนาคต Miracle Skin เกิดจับพลัดจับผลูใช้ สอง เหรียญทองแดงเนี่ย ใช้ สอง คริสตัลเนี่ยในการแลกได้ ก็จะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ ตรงนี้ก็จะมีให้ติด ไอ ดี ไว้ให้คุณผู้ชมฟรีๆเลยนะครับ ของในคลังก็จะประมาณนี้ rank ปัจจุบันอยู่ที่ระดับ Commander สอง ครับ และนี่คือทั้งหมดของ ไอ ดี ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆ เพราะแค่ skin ห้า ตัวบนที่ผมเอาไว้เด่นๆเนี่ย หมดเงินยังไงก็เผลอๆเกินหมื่นครับ หมื่นสองพัน อาจจะเอาไม่อยู่ด้วย แต่นี่คุณได้ ไอ ดี ที่มีฮีโร่ครบเลยนะครับ เหรียญในเกมเพียงพอที่จะเล่นฮีโร่ครบได้ยาวๆ rune ก็ครบ skin ก็เยอะ สี่ร้อย กว่าตัวนี้ไม่ได้ปั้นง่ายๆ และเล่นมาตั้งแต่สมัยเทนซีซั่นสอง คือเรียกได้ว่าเป็น ไอ ดี ที่เติมไปหลายหมื่นมากๆ เผลอๆนะครับ เกิน ห้าหมื่น บาท ดังนั้นซื้อ ไอ ดี นี้หัวจะรดเท้าข้อมูลครบหมด ใครสนใจติดต่อสั่งซื้อก่อนได้เลยนะครับ ที่แฟนเพจเจเติมเกม ลิงก์แฟนเพจผมจะแนบไว้ให้คุณผู้ชมที่ใต้คลิปนี้ คลิกติดต่อมาพูดคุยสั่งซื้อ ไอ ดี ROV กับเราได้เลยนะครับ ก็ขอจบการรีวิว ไอ ดี ROV ไอ ที ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า ไปแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรีวิวครั้งถัดไปจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ